ฉันบอกแล้วไง เวลาฉันทำงานอ่ะไม่ชอบให้มีฝุ่น
เออแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะคะ
ก็ไปล้างห้องน้ำสิ ถ้าเสร็จแล้วก็ไปเก็บขยะที่โต๊ะทำงานฉันต่อด้วยนะ
แต่นี่มันเที่ยงแล้ว หนูยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ
Lovely Kids Thailand
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจัดการให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เจ๊อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะเนี่ยทำไมอ่ะโอ้ย
อะไร
นี่มันรูปบอสเน่ปูมองเครื่องบินเหรอ
เฮ้ย แรงแล้วเนี่ยป้า ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่สูงต่างจากฉัน แต่สักวันหนึ่งเครื่องบินมันก็ต้องโฉบมาหาฉัน คอยดูสิ
จ้า ได้ดีแล้วอย่าลืมลูกน้องคนนี้ล่ะ
เออน่าไม่ลืมหรอก
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
เร็วๆนี้แหละ
ขออนุญาตค่ะ หนูขอเข้าไปทำความสะอาดนะคะหัวหน้า
นี่ ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว เวลาฉันนั่งทำงานอ่ะ ฉันไม่ชอบให้มีฝุ่น และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันไม่ใช่หัวหน้าเธอ เรียกฉันว่าคุณออม
ค่ะ คุณออม น้องดาวสวัสดีคุณออมสิลูก
สวัสดีค่ะคุณออม
เด็กคนนั้นเป็นใคร เธอพาใครเข้ามาในออฟฟิศ
อ๋อ ลูกสาวหนูเองค่ะ พอดีโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมก็เลยให้มาช่วยงานค่ะ
เจ๊สงสัยต้องหาเรื่องเบิกค่าแรงแน่ๆเลย บริษัทเรายิ่งไม่มีกำไรอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูไม่ได้เบิกค่าแรงให้ลูกสาวหนู
ไม่เบิก ไม่เบิกก็ดี แล้วนี่ค่ะอนุญาตให้เอาลูกสาวมาทำไม่ทราบ
ผมเอง ผมอนุญาตเอง
บอส สวัสดีค่ะบอส
บอสสวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับ
ขอบคุณค่ะบอส
เนี่ยเหรอ ลูกสาวคุณที่บอกจะมาช่วยงาน
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีแล้วแหละ ฝึกทำงานตั้งแต่เล็ก โตมาจะได้เก่งเหมือนแม่หนู
ขอบคุณค่ะ
คุณเฟิร์น ขอบคุณนะ เรื่องเมื่อวานอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะบอส มันเป็นหน้าที่หนูอยู่แล้ว
เจ๊
แล้ว
เย็นนี้ไม่ต้องแล้วนะ ผมไม่ได้สั่งของมาเพิ่มแล้ว
ค่ะบอส
ผมยุ่งนะ
ขออนุญาตนะคะบอส เที่ยงนี้จะทานอะไรดีคะหนูจะได้สั่งให้
ขอบคุณครับคุณออม แต่ไม่ต้องก็ได้ ผมต้องไปทานข้าวคุณแม่
ไปหาคุณท่านเหรอคะ ให้ออมไปเป็นเพื่อนไหมคะ ออมไม่ได้ไปกราบคุณท่านนานแล้วด้วย
อย่าเลยดีกว่าคุณออม ช่วงนี้ด้วย ผมไม่อยากให้ใครไปรบกวนท่าน
อ๋อ ได้ค่ะบอส
คุณเฟิร์น
ค่ะบอส
เที่ยงนี้คุณไปเป็นเพื่อนผมได้ไหม
หนูเหรอคะ
ใช่ ผมจะให้คุณไปช่วยจัดอาหารให้แม่ผมหน่อย พอดีแม่บ้านที่นั่นเขาทำไม่ถูกใจเหมือนคุณ
ได้ค่ะบอส น้องดาวหนูทำความสะอาดไปพลางๆก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมา
ได้ค่ะ
ไปคุณเฟิร์น
บอสคะ
อะไรเหรอครับคุณเฟิร์น
พอดีเฟิร์นเพิ่งนึกขึ้นได้ เฟิร์นเจอทองที่ห้องน้ำอะค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร
เอ๊ะไม่ใช่ของผมนะ ไม่เป็นไรงั้นฝากผมไว้ก่อน
ค่ะบอส
เดี๋ยวค่อยหาเจ้าของอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะบอส
ฉันบอกแล้วไง เวลาฉันทำงานอ่ะไม่ชอบให้มีฝุ่น
เออแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะคะ
ก็ไปล้างห้องน้ำสิ
เออ
ไปสิ ไม่ได้หรือไง
ค่ะ
เออเจ๊จะเที่ยงแล้วกินอะไรเนี่ย
ไม่รู้ อารมณ์ไม่ดี
แหม อารมณ์ไม่ดีเจ๊ก็หาที่ระบายสิ
ยังไง
แม่ไม่อยู่แต่ลูกเขาอยู่นี่
จะได้เห็นดีแน่ เน่ ล้างห้องน้ำเสร็จหรือยัง
เออเพิ่งเสร็จค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วก็ไปเก็บขยะที่โต๊ะทำงานฉันต่อด้วยนะ
แต่นี่มันเที่ยงแล้ว หนูยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ
ไปเก็บก่อนแป๊บเดียวเอง แล้วก็เฝ้าออฟฟิศด้วยนะ ฉันจะออกไปกินข้าวข้างนอก
ค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อันนี้อร่อยดีว่ะ
วันหลังไปกินอีก
นี่เอาลงไปเก็บเสร็จอะเอาน้ำขึ้นมาให้ฉันกินด้วยนะ
แต่หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
บอกให้ไปเอาก็ไปเอาสิแล้วขึ้นมาเร็วๆด้วยนะ
ค่ะ
หายไปไหนเนี่ย
น้ำได้แล้วค่ะ
ต้องเป็นเธอแน่ๆเลยเธอเอาทองฉันไปใช่ไหมเอาคืนมานะ
ฮะทองอะไรเหรอคะ
อย่ามาโกหกฉันจำได้ว่าฉันเอาทองใส่ไว้ในเก๊ะ
แต่หนูยังไม่ได้เปิดเก๊ะเลยนะคะ
หยุดขี้ขโมยตั้งแต่เด็กเลยนะ
หนูเปล่านะคะ
อย่ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะถ้าเธอไม่ได้เอาไปแล้วทองฉันอยู่ไหน
ทองของเธออยู่กับฉันนี่
แม่
น้องดาว
บอส
แล้วทองหนูไปอยู่กับบอสได้ไงคะ
เฟิร์นเขาเจอได้แล้วเอามาให้ผม
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ ซื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ นี่มันทองนี่ ใครเอาทองมาวางทิ้งตรงนี้เนี่ย
อุ๊ย จริงด้วย ขอบใจนะเฟิร์น
ไม่เป็นไรค่ะคุณออม น้องดาวกินข้าวหรือยังลูก
ยังค่ะ
อ้าวทำไมล่ะลูก
พอดีคุณออมเขาใช้ให้หนูทำความสะอาดเพิ่งเสร็จค่ะ
เออพอดีหนูเห็นออฟฟิศสกปรกอะค่ะ ก็เลยให้หนูคนนี้ช่วยทำ
คุณออมทำไมจิตใจคุณเลวร้ายขนาดนี้นะ คุณทำกับเด็กได้ยังไง
ขอโทษค่ะบอส ออมไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เอาล่ะ ผมจะย้ายคุณไปสาขาอื่น
ไม่ได้นะคะบอส แล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนออมล่ะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ผมมีคนที่ผมไว้ใจมาทำงานแทนคุณ
อย่าบอกนะว่าเป็นแม่บ้าน
ทำไมถึงเขาจะเป็นแม่บ้าน เขาก็จิตใจดีกว่าคุณเยอะ งานของคุณน่ะ ผมสอนแป๊บเดียว เขาก็ทำเป็นแล้ว
บอส ไม่พิจารณาคำสั่งอีกครั้งหรอคะ
คุณเฟิร์น
ค่ะบอส
มาหาผมหน่อย
ค่ะ
หรือคุณจะยอมเป็นลูกน้องคุณเฟิร์น ว่าไง
เออ ยายก็ได้ค่ะ
ดี คุณเฟิร์น
ออม
อะไร นี่เธอกล้าเรียก มีอะไรเหรอคะคุณเฟิร์น
ขยะที่เธอแกล้งลูกฉัน เอาไปทิ้งด้วยนะ ไม่งั้นฉันจะตัดเงินเดือนเธอ
เออเดี๋ยวก่อนได้ไหมคะคุณเฟิร์นขอออมเคลียร์งานก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไปเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เก่งมาก
ค่ะ บอส
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
Lovely Kids Thailand